เปลี่ยนยอดมะม่วงให้เป็นมะม่วงพันธุ์ใหม่ด้วยวิธีง่ายๆวันนี้เราจะพาไปทำกันครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่จะมาลงเรื่องของการขยายพันธุ์มะม่วงนั่นเองนะครับวันนี้เองที่ผมนำมะม่วงนะครับผ่านการ ทดลองมา ทำเป็นไตเติ้ลให้ดูนะครับว่าวิธีนี้เราได้มีการทำแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะว่า ต้องบอกที่ไปที่มาก่อนช่วงที่ เราหาตอมะม่วงมาได้นะครับก็จะเป็นตอมะม่วงที่มีขนาดใหญ่นะครับ ช่วงก่อนที่ จะมีในเรื่องของนโยบายเก็บภาษีที่ดินใหม่มานะครับเราก็ได้เป็น ตอมะม่วงที่เป็นตอใหญ่ๆมาและเราก็เอามาเปลี่ยน ยอด นะครับแต่ว่า ช่วงนั้นเองนะครับที่ไปได้มาแล้วจะไปกลับไปเอาอีกครั้งนึงเนี่ยคือมันไม่มีขายแล้วเพราะว่า มันก็มีพวกนายทุนนะครับมาซื้อที่เป็นมะม่วงตอ ต้นตอใหญ่ๆนะครับเอาไปลงปลูกนะครับเพื่อเอาไปลดในเรื่องของภาษีที่ดินนะครับตอก็เลยหายากแต่ถ้าเกิดใครมีตอม่วงนะครับที่เพาะไว้เองแล้ว มีขนาดใหญ่เหมือนตามตัวอย่างที่ผมเอามาในวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณปากกา เมจิก นะครับเป็นปากกาเมจิก ด้ามเล็กนะครับก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 เซนติเมตร แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยนยอดเขาได้ยังไงเพราะว่าถ้าเราจะไปฝานแบบ ปากฉลามนะครับ ก็จะทำได้ยากเพราะว่าเนื้อไม้เนี่ยเริ่มแข็งนะครับเริ่มฝานยากเริ่มทำแผลที่จะทำให้ประกบเนี่ยได้ยากนะครับ ก็เลยมีวิธีการที่ทางสวนเนี่ยได้มีการทดลองนะครับแล้วก็เอาไปปลูกแล้วก็ดูว่า วิธีนี้ก็สามารถที่จะ นำมาทำให้เกิดประโยชน์ได้สำหรับท่านที่กำลังมองหาวิธีในการขยายพันธุ์มะม่วงอยู่นะครับแล้วก็มีตอมะม่วงที่เป็นตอใหญ่ๆหรือปลูกเอาไว้ ในไร่แล้วนะครับและอยากเปลี่ยนยอดนะครับก็ใช้วิธีนี้เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดว่า ระหว่างการทำที่อยู่เรือนเพาะชำนะครับกับกลางแจ้งจะต้องมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากต้นตอก่อนนะครับเราก็จะมีต้นตอที่มีขนาดใหญ่นะครับ และเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนยอดเขานะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยจะใช้เป็นวิธีการที่เรียกว่า แปะยอดนะครับจะคล้ายๆกับเราเอายอดไปฝาก กับต้นใหญ่เลยนะครับแล้วเราก็ย่อสเกลเอามาใช้กับต้นเล็กดูว่า การที่เราทำเหมือนต้นใหญ่เนี่ยมันจะมีการที่เรียกว่าประสานแผลได้ดีไหมนะครับแล้วก็กลืน ระหว่างต้นตอกับแผลที่เราเอามาแปะไว้เนี่ย จะประสานกันได้ดีเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างใกล้ๆกันชัดๆนะครับระหว่าง ที่เราทำไปแล้วนะครับแล้วก็มีการเอาไปปลูกแล้วรุ่นนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่เพื่อที่จะมาถ่ายทำวิดีโอนะครับเพื่อแชร์เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับประสบการณ์ที่เราได้มีการทดลองทำมานะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการปาดแผลนะครับ การเข้าแผลมีวิธีการยังไงเดี๋ยวผมจะเอากล้องเนี่ยมาให้ดูกันชัดๆนะครับว่าการที่เราจะปาดแผลเนี่ยและเราจะต้องประกบแผลเนี่ยจะต้องมีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยโอเคครับเราเริ่มจากต้นตอที่เรามีก่อนนะครับต้นตอที่เรามีก็คือเป็นต้นตอที่ไซส์ประมาณ 1.5 เซนขึ้นไปนะครับเป็นต้นตอไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อที่เราจะเอามาทำวิธีการที่เรียกว่าแปะยอดนะครับโดยยอดที่เราใช้นะครับก็เป็นยอดที่ผมเคยพาดูนะครับว่า มันจะสามารถแตกได้ไวยิ่งถ้าเป็นยอดที่ เคยติดผลมาแล้วเนี่ยก็จะดีมากเพราะว่า พอถึงช่วงฤดูประมาณช่วงฝนนะครับ ยอดเขาจะอวบนะครับแล้วก็จะ มีตาโตๆแบบนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับการที่เอายอดเนี่ยมาแปะเพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตนะครับยอดมะม่วงเราขนาดนี้เราจะไปเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่า ฝานบวบของผมนะครับหรือปากฉลามประกบกันเนี่ยมันก็ทำเป็นได้ยากนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นวิธีนี้นะครับก็พบว่า มันก็ประสาน เนื้อเยื่อได้ดีนะครับแล้วก็ต้นมะม่วงก็โตไวด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยซึ่งอุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะมีเทป ที่เป็นเทปทาบกิ่งนะครับจะไม่ใช่เป็นเทปเสียบยอดนะครับตัวนี้เองจะมีความเหนียวยืดหยุ่นได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเทปเสียบยอดเนี่ยมันจะเป็นบางเบาหน่อยเราจะไม่สามารถที่จะเอามาดึงแล้วมาพันตัวนี้ได้แล้วก็ราคาจะค่อนข้างสูงกว่าตัวนี้นะครับซึ่งที่ผมใช้เนี่ยจะมี2ขนาดก็คือมีขนาดนิ้ว2นะครับกับนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งเนี่ยก็จะเดินแผลได้เร็วเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เป็นขนาดนิ้ว2นะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อสั่งกันได้ในออนไลน์นะครับมีขายอยู่เทปพวกนี้นะครับ นี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการปาดแผลการปาดแผลจะคล้ายๆกับต้นใหญ่เลยก็คือ เราจะเลือก ต้น ที่เราจะทำการเปลี่ยนยอดไม่ว่าจะเป็น กลางแจ้งหรือ ที่เราจะทำในโรงเพาะชำเราก็คือจะ ห่างจากโคนขึ้นมานะครับประมาณ20เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะทำการ ฝานแผลลงไปนะครับโดยการถากแผลลงไป เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนยอดนะครับนี่ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาให้ดูกันชัดๆว่าการฝานแผลลงไปนะครับแล้วก็จะทำการแปะยอดเนี่ยวิธีการตรงนี้จะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ต้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเปิดแผลนะครับโดยการที่เราจะใช้ คัตเตอร์นะครับเราจะไม่ใช้น้ำหนักมือด้านนี้กดนะครับแต่ว่าเราจะใช้นิ้วโป้งด้านนี้นะครับ ดึง แผลลงไปนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุกับมือเรานะครับก็ฝานลงไปแบบนี้นะครับ ความยาวแผลประมาณ 5-7 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ทำการ ตัดตรงนี้เพื่อเอาไว้ เหน็บยอดนะครับนี่แบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการเอายอดที่เราเตรียมมานะครับก็จะเป็นยอดนี้ ที่เป็นตาปูดๆแบบนี้นะครับทำการ ฝานนะครับเดี๋ยวผมเลือกตัวนี้นะครับ ตัดพวก กิ่งที่มันติดมานะครับ เป็นใบนะครับ ให้มัน เรียบร้อยเพราะว่าเวลาเราพันเนี่ย มันอาจจะทำให้ มันไปทิ่มกับฟิล์มเราได้นะครับตัวนี้ อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการฝาน ก็ดูมุมนะครับที่เราจะเอาเข้าไปประกบแล้วก็ฝานยาว ความยาวเท่ากับ แผลที่เราปาดตรงนี้เลยนะครับนี่ครับ แล้วเราก็ทำการ ปาดปลาย แบบนี้นะครับหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราก็เอา ตอนะครับกับยอดพันดีนะครับมาประกบกันแบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำการกดปิดไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ พันฟิล์มนะครับจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ จะทำลักษณะคล้ายกับการมุงหลังคานะครับแล้วก็ทำการดึงฟิล์มนะครับแล้วก็ ค่อยๆพันไปเรื่อยๆนะครับ พันทบขึ้นไปเรื่อยอย่าดึงแรงนะครับเพราะว่าถ้าดึงแรงเนี่ยฟิล์มอาจจะขาดได้เนี่ยเห็นไหม ที่ผมดึงเนี่ยขนาดผมเบาๆแล้วเนี่ย นี่ก็พันทับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็พันขึ้นไป แบบนี้ครับ นี่ครับพัน ให้รอบครับพันขึ้นไปพันขึ้นไปเรื่อยๆปึ๊บ แบบนี้ครับ พันจนมิดยอดเลยนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยเดี๋ยวพอยอดเขาแตกเนี่ยเดี๋ยวเรา จะมาดูเขานะครับคือยอดเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 20 ถึง 25 วันเนี่ยก็จะเริ่มเห็นมีการแตกถ้าเกิดมันขาดตรงนี้ต้อง เอามาเริ่ม ด้านล่างใหม่อีกทีนะครับ บางทีผมดึงแรงไปเนี่ยมันก็จะขาด แล้วก็พันให้เลยขึ้นไปข้างบนนะครับประมาณ5เซนเพื่อป้องกัน น้ำเนี่ยมันจะไหลเข้านะครับแบบนี้นะครับ พอเราได้แผลแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการที่เราจะดูว่า ยอดเขาแตก กับ การที่เราจะมาเปิดแผลเขาเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรเดี๋ยวผมพาไปดูชุดที่ผมทำไว้ชุดใหญ่นะครับที่เราได้มีการขยายพันธุ์ไว้เป็นจำนวนมากสำหรับวิธีนี้ก็ทำเป็นล็อตใหญ่อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นนะครับ ส่วนในเรื่องของการ ทำกลางแจ้งนะครับเมื่อทำวิธีนี้เสร็จแล้วนะครับอาจจะต้องหากระดาษถุงปูนนะครับหรือเป็นถุงคาร์บอนมะม่วงที่เราไปห่อมะม่วงอันเก่านะครับเอามาครอบไว้ เพื่อที่จะป้องกันแสงนะครับ ไม่ให้ โดนยอดของเราไหม้นะครับ ก็จะทำให้ยอดเนี่ยสามารถติดได้ที่เวลาเราไปทำที่กลางแจ้งได้เหมือนกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลักษณะการติดของแผลนะครับแล้วก็การแตกยอดออกมามีลักษณะยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับหลังจากที่เราได้มีการเหน็บยอดนะครับก็คือเลียนแบบ ทำเหมือนต้นตอ ที่เป็นต้นใหญ่นะครับ ตอนนี้เราผ่านมาแล้วนะครับประมาณ25วันนะครับ ก็จะเห็น ยอดเนี่ย โผล่ออกมาแล้วนะครับเป็นยอดอ่อนเราก็ทำการกรีด นะครับกรีดให้ ฟิล์มเนี่ยออกมานะครับก็จะเหลือแต่ยอด ที่เป็นยอดพันธุ์ดีนะครับที่เรามาฝากไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าติด ทุกต้นเลยสำหรับ สมาชิกที่มีตอที่เป็นต้นใหญ่นะครับแล้วอยาก จะเปลี่ยนให้เป็นสายพันธุ์ดีนะครับก็สามารถที่จะเอาวิธีนี้ ไปใช้ได้เหมือนกันนะครับสะดวกง่ายนะครับก็คือ ถึงเวลาถ้าเกิดเราทำแล้วมันไม่ติดแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็เอามา ทำอีกฝั่งหนึ่งได้เพราะว่า ตอนะครับมันจะยังไม่ตายนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยเรายังไม่ตัด ถึง ถ้าเราเสียบไม่ผ่านเนี่ยเราก็สามารถที่เราจะขยับแผลแล้วเราก็จะสามารถที่เอายอดแบบนี้มาเสียบได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ เหน็บยอดมะม่วงนะครับเป็นวิธีหนึ่งที่เป็นการขยายพันธุ์มะม่วงนะครับที่ง่าย แล้วก็ทำได้ สะดวกกว่าที่จะเอาไปทำแบบกลางแจ้งนะครับ
ครับคราวนี้ เมื่อเราไปดู ต้นที่เราได้มีการ แปะยอดไว้นะครับแล้วคราวนี้มาดูต้นใหญ่ที่เราได้มีการเลี้ยงนะครับ แล้วก็ได้มีการตัดต้นออกไปแล้วเมื่อ ยอดใหม่เนี่ยเขาเริ่มแตกนะครับก็ทำการตัดต้นได้เลยนะครับเนี่ยตัดต้นเป็นแนวเฉียงแบบนี้นะครับ ในคลิปไม่ได้ทำตัดต้นนะครับเพราะว่า ตัดแล้วแล้วก็ให้แผลเนี่ยเขาสนิทกันแบบนี้เมื่อเราตัดต้นเนี่ยก็อย่าลืมนะครับเราจะต้องมาทำการเอาฟิล์ม ด้านล่างที่เหลือออกนะครับเพื่อให้ ต้นมะม่วงเนี่ยเขาได้เจริญเติบโตต่อไปนะครับ และสังเกตได้ว่าแผลที่ ผมพาทำนะครับที่เป็นใช้เป็นวิธีการแปะยอดเห็นไหมครับ เขาจะสามารถ อยู่บนต้นตอที่มีขนาดใหญ่กว่าได้นะครับซึ่งวิธีนี้เองเนี่ยครับเป็นต้นตอที่มันใหญ่ๆแบบนี้ก็ ใช้วิธีนี้จะเหมาะสมกว่านะครับวิธีการแบบปาดยอด ประกบนะครับหรือเป็นแบบเสียบลิ่มเนี่ย แต่อีกอันนึงก็สามารถทำได้เป็นวิธีการแบบเสียบข้างนะครับก็คือ ตัดออกนะครับแล้วก็ทำการเสียบด้านข้างแบบนี้นะครับตัวนี้เองก็มี ผล เสียพอสมควรเพราะว่าถ้าเกิดเรามีการไปตัดแล้วเนี่ยถ้าต้นตอเนี่ยไม่มี เขาเรียกว่า ต้นที่คอยเลี้ยงหรือ มีเขาเรียกว่าช่วยการสังเคราะห์แสงเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ต้นตอเนี่ยมันตายนะครับเพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยมันจะยังมียอดอยู่ในกรณีที่เราเอา ยอดนะครับ ไปแปะไว้นะครับเนี่ย มันก็ยังมียอดอยู่เราจะรอจนกว่ายอดมันแตกออกมานะครับแล้วเราก็ ไปทำการตัดเขาด้านบนนะครับเพราะว่าพอเราตัดด้านบนเสร็จเขาก็จะมาเลี้ยงยอดใหม่ตรงนี้นะครับเหมือนกับ ต้นใหญ่ที่ผม ถ่ายให้ดูนี่แหละครับ เนี่ย อันนี้คือตัวอย่างมะม่วงเขาเรียกว่า ไข่พระอาทิตย์นะครับที่ ทำเป็นมะม่วง ไซส์ใหญ่นะครับเลี้ยงเป็นมะม่วงไซส์ใหญ่ไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราทำการ กรีดเอายอดโผล่ออกมาแล้วแล้วก็เลี้ยงนะครับแล้วก็ทำการตัดต้นตอเก่าออกไปเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างครับได้มีการไปดูวิธีการเปลี่ยนยอดมะม่วงด้วยวิธีการแปะยอดนะครับก็ ที่ผมทำเนี่ยคือประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำเป็นวิดีโอเอามาฝากเอามาแชร์กันนะครับเพื่อที่จะได้ให้สำหรับใครที่สนใจในการที่ จะขยายพันธุ์มะม่วงนะครับก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามีต้นตอใหญ่ๆที่อยู่กลางสวนกลางไร่แล้วเราอยากจะเปลี่ยนก็เอาวิธีนี้ไปเปลี่ยนผม ย้ำว่า ใช้ได้ดีนะครับเพราะว่า มันเหมาะสำหรับต้นตอที่ใหญ่กว่ายอดนะครับเพราะว่าถ้ายอดเนี่ยเราจะไป ทำเป็นฝานบวบก็ไม่ได้นะครับจะเอาไปทำเป็นแบบเสียบลิ่มก็ไม่ได้ก็ใช้วิธีนี้ครับก็จะทำให้ยอดเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกันนะครับดังตัวอย่างที่ผมเอามาโชว์ในวันนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง ที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ